สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาชมสวนนะคะ เพลินๆนะ จุดใหญ่ก็อยากจะให้ชมผักหวานป่านะคะ ว่ากำลังจะได้ผลแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูที่เขากำลังจะแตกยอด ย่าก็จะพามาชมนะ ผักหวานป่าที่กำลังแตกยอดสวยๆนะคะ มีทั้งพันธุ์สีทองนะคะ ยอดเป็นสีเหลืองทองอร่ามเลยก็มีนะคะ แล้วก็มีทั้งพันธุ์ใบใหญ่ใบเล็กใบแหลมนะคะ มีแทบจะทุกสายพันธุ์นะคะ ในสวนของย่านี่ เพราะว่าในช่วงแรกซื้อต้นกล้ามาปลูก จากต้นกล้าก็มาเป็นเมล็ดงอกนะคะ ก็ซื้อเมล็ดมางอกเองนะคะ งอกรากแล้วก็เอาไปปลูก นอกจากนั้นก็ยังหยอดเมล็ดนะคะ คือทำทุกวิถีทางนะคะ ที่เขาว่าดีก็ทดลองมาหมดทุกอย่างเลยนะคะ ย่าก็ปลูกมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี แต่เมื่อก่อนนี้ปลูกทีละสามต้น สี่ต้นตายมั่งรอดมั่งนะคะ แต่ที่ปลูกจริงๆจังๆก็ประมาณ สี่ ปีนะคะ เกือบๆจะ สี่ ปีนะ ที่เริ่มปลูกเยอะขึ้น แล้วก็ดูสังเกตวิธีการต่างๆ ได้เรียนรู้ต่างๆ ในเวลาเกือบ สี่ ปีนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สามารถจะนำมาเล่าให้ฟังได้นะคะ เพราะว่าดินที่ปลูกก็ไม่ใช่ว่าดินดีอะไรนะคะ พอวันนี้เริ่มเห็นผล ย่าก็อยากจะเอามาให้ท่านผู้ชมนี่ได้ชมกันนะคะ การปลูกผักหวานป่าในระยะปีแรกเราต้องใจเย็นนะคะ ปีสองปีนี่ต้องใจเย็นนะ เพราะว่าในสองปีแรกนี่เขาจะไม่ค่อยโตเลยนะคะ บางทีก็มีต้นเล็กๆนะคะ จนกระทั่งว่าผ่านไปสองปี เขาก็จะเริ่มโตเริ่มแตกกิ่งกระโดง ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เขาเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ นอกจากนั้นนะผักหวานป่าเนี่ยยังเป็นพืชที่ทนนะคะ ทนแล้ง ถึงแม้เขาจะต้องการน้ำมาก แต่เขาก็ทนแล้ง มีอายุที่ยืนยาว สามารถแตกต้นขึ้นมาจากรากได้นะคะ ฉะนั้นเราปลูกแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะตายนะคะ ถ้าผ่านสองปีไปแล้วนี่ เขาจะสามารถอยู่ได้ตลอดไปนะ วันนี้ย่าจะพามาชมนะคะ ยอดของเขาสำหรับต้นนี้นะคะ เป็นต้นเดียวที่ออกดอกนะคะ เป็นดอกตัวผู้นะ ส่วนต้นนี้อยู่ข้างๆกันปล่อยให้กิ่งกระโดงสูงนะ สูงมากนะ สุดท้ายก็เลยต้องตัดลงมา เพราะถ้าสูงมากๆก็ลำบากเก็บต้องหาบันไดมานะคะ ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อการเก็บของเรา ทีนี้ย่าก็ใช้วิธีตัดกิ่งกระโดงเลยนะ นอกจากตัดแล้วยังมีการโน้มนะคะ โน้มกิ่งออกมา เพื่อที่เขาจะได้ต่ำแล้วก็ขยายพื้นที่ในการเก็บนะคะ เนี่ย อย่างต้นนี้นะคะก็โน้มออกมากิ่งใหญ่ๆก็เป็นกิ่งข้าง อย่างต้นนี้เห็นไหมคะ กิ่งกระโดง ถ้าตั้งตรงนี่สูงมากเลย ย่าก็เลยโน้มต้นนะคะ เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันโน้มต้นมีกิ่งกระโดงขึ้นมาเยอะแยะ แต่เหลือไว้สองกิ่งนะคะ เนี่ย เอาไว้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเขาจะไปทิศทางไหน ส่วนต้นนี้ตัดแล้ว แต่กิ่งแขนงมาเยอะแยะนะคะ เนี่ย แล้วก็ยังขึ้นกิ่งกระโดงด้วยนะ เนี่ย อย่างต้นนี้นี่กิ่งกระโดงขึ้นมาสามกิ่งเนี่ย ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเอากิ่งไหนไว้นะคะ ต้องดูไปก่อนนะคะ เนี่ย เนี่ย อย่างต้นนี้ก็เด็ดไปแล้ว กิ่งกระโดงสองกิ่งเนี่ยเด็ดไปแล้ว กำลังจะแตกยอดนะคะ บางกิ่งหญ้าก็จะเด็ดนะคะ ดูประมาณการเอาว่าเราอยากจะให้เขาสูงเขาเตี้ยขนาดไหนนะ เราก็เด็ดเอานะคะ แล้วก็เลี้ยงกิ่งข้างๆเอาไว้นะคะสำหรับการตัดแต่งกิ่งก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ ว่าเราจะตัดแต่งให้แบบไหน จะโน้มกิ่งไปทิศทางไหน กิ่งกระโดงขึ้นมา เราต้องการให้สูงให้เตี้ยแบบไหนนะคะ เราสามารถที่จะจินตนาการแล้วก็ทำไปตามที่เราจินตนาการได้เลยนะคะ ดัดไปตามที่เราต้องการนะคะ ก็เป็นความเพลิดเพลินอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่ท้าทายนะ ว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ทรงพุ่มผักหวานป่าเราสวย พุ่มผักหวานป่าเราเตี้ย เก็บสะดวกสบายนะคะ ไม่ยุ่งยาก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ปลูกนะคะ ทุกคนทำได้ไม่มีผิดนะคะ ทำได้หมด ถ้ามันไม่ดีเราก็แก้ไขทำใหม่นะคะ เนี่ย หญ้าก็ทำแบบนี้ปลูกนะคะ ตายก็หามาปลูกใหม่นะ ก็ใช้ความพยายามอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้ารดน้ำแล้วยังไม่รอด ปีหน้าลองดูว่าเราไม่รดน้ำมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือทดลองทุกวิธีนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะชมยอดผักหวานป่าชื่นชมกับผลงานที่เราได้เพียรพยายามปลูกมานะคะเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเก็บนะคะ ก็ เก็บแบ่งปันกันไปกินนะคะนี่ไม่มีซื้อหานะคะนี่ ออกมาก็ทยอยแบ่งปันกันเก็บนะคะ ส่วนมากหญ้าก็มีบางต้นเท่านั้นนะคะ ที่รดน้ำส่วนที่ไม่รดน้ำก็กำลังจะแตกยอดขึ้นมาเหมือนกัน คล้ายๆกันเลยนะ เพราะว่าเป็นฤดูที่ผักหวานป่าจะต้องแตกยอดแล้วนะ ถึงเราจะไม่รดน้ำเขาก็แตกยอดขึ้นมาอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเป็นช่วงที่ผักหวานป่าจะมีรสชาติดีอร่อยนะคะ มีความหวานนะ ไม่มีความฝาด แต่ถ้าเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะเริ่มฝาดแล้วชาวบ้านก็จะไม่ค่อยนิยมกินกันนะคะสำหรับผักหวานป่าในช่วงฤดูนั้น ก็จะปล่อยให้ใบของเขาเติบโตนะคะ เพื่อหาอาหารมาเลี้ยงต้น เพื่อที่จะเก็บเอาไว้นะในปีต่อๆไป ซึ่งมันก็เป็นวัฏจักร ชีวิตของผักหวานป่านะคะ วันนี้ย่าก็พามาชมผักหวานป่าที่กำลังแตกยอดนะคะ ว่าเขาเป็นลักษณะแบบไหนออกดอกแบบไหนนะคะ การที่เรารดน้ำก็จะเป็นการเร่งให้ผักหวานป่านี่ออกมาเร็วนะคะ ออกนอกฤดูกาลซึ่ง เขาก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน ตุลาคมนะคะ เดือนตุลาคมบางที่นะคะ เพราะว่าถ้าเราลิดใบรดน้ำเขาก็จะแตกยอดทันทีนะคะ อันนี้เป็นการสร้างผักหวานป่านอกฤดูกาลนะคะ วันนี้ย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ใน คลิปนี้ย่าก็ขอจบด้วยการชมยอดผักหวานป่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ